เอาละครับท่านผู้ชม ปลาอะไรครับ ลุ้นครับ ลุ้นครับ มือมับ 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 โอ้ น่าจะดุกใหญ่นะครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม น่าจะ 2-3 ขีดได้ครับ นี่ 2 นิ้ว 3 นิ้วครับ ครับผม เอาละฮะท่านผู้ชมฮะ แต้มที่สองฮะ มาแล้วฮะ แต้มที่สองฮะ กอกครับ กอกครับ กอก เก็บปลาค่อนครับ วิถีอีสาน ชาวบ้าน ข้าวกำลังออกรวง รดน้ำแล้ว ปลามันจะค่อนอย่างนี้แหละครับ ปลาช่อนตัวเล็กๆ ชาวบ้านเรียกลูกคอกครับ นี่ เยอะเลย เอาไปหมกใส่ผักอีตู่ครับ หรือเอาะน้ำเอาเจาะก็อร่อยเหมือนกัน นี่ ถ้ามาไม่ทันก็แห้งเน่าทิ้งเลยครับเนี่ย ดีจะมาใส่บ่วงหนูแล้วเจอพอดี ตัวไหนเล็กๆ เราก็เอาไปปล่อยลงสระลงบ่อต่อครับ <coughs> โอเค แค่นี้แหละ
เอา เกาะ เกาะ